ส่วนที่หนึ่ง วิเคราะห์ความต้องการสวัสดิการ หนึ่ง ความต้องการจัดสวัสดิการสำหรับสายรหัส หนึ่งจุดหนึ่ง สวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคต จากการสอบถามรุ่นน้องพบว่ารุ่นน้องส่วนใหญ่ในชั้นปีที่สามมีปัญหาการเลือกที่ฝึกงาน ในระหว่างหาที่ฝึกงาน ตัดสินใจไม่ได้ว่าเลือกฝึกของภาครัฐหรือภาคเอกชนดี ที่จะส่งผลให้มีการทำในอนาคตของกลุ่มดิฉัน เลยมีทางเลือกให้กับรุ่นน้องคือ การให้รุ่นน้องทำแบบทดสอบเพื่อค้นหาตนเอง และการให้คำปรึกษารุ่นน้องเกี่ยวกับการเลือกงานในอนาคต หนึ่งจุดสอง สวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอระหว่างการเรียน จากการสอบถามรุ่นน้องพบว่ารุ่นน้องส่วนใหญ่ในชั้นปีที่หนึ่งและปีที่สองมีปัญหาในด้านการเรียนเป็นส่วนใหญ่ และรองลงมาคือปัญหาการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมห้องเรียนไม่ได้ ดังนั้นกลุ่มของดิฉันจึงตระหนักถึงปัญหาและเร่งแก้ไขอย่างรวดเร็วที่สุด หนึ่งจุดสาม สวัสดิการส่งต่อหนังสือเรียนวิชา จี อี จากการสอบถามรุ่นน้องพบว่ารุ่นน้องส่วนใหญ่ในชั้นปีมีการกู้กยศ เพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของทางบ้าน ซึ่งกลุ่มดิฉัน ขอนำเสนอสวัสดิการส่งต่อหนังสือในวิชา จี อี เช่นวิชากฎหมาย วิชาภาษาอังกฤษเป็นต้น เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและค่าใช้จ่ายอื่นอีกด้วย ส่วนที่สอง เป้าหมายและขอบเขตสวัสดิการ สองจุดหนึ่ง สวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคต เป้าหมาย เพื่อให้รุ่นน้องคิดและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการหาที่ฝึกงาน และการเลือกทำงานในอนาคต และเพื่อให้รุ่นน้องค้นหาตัวเองว่าชอบทำงานแบบไหน เพื่อให้รุ่นน้องจัดการกับที่ที่ตัวเองไม่ถนัดได้ง่ายขึ้น ขอบเขตสวัสดิการ หนึ่ง นักศึกษาเฉพาะสายรหัสทีม สิบหก สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สอง สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สาม สัปดาห์ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ เจ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ระยะเวลาในการดำเนินงานครั้งละหนึ่งชั่วโมงต่อครั้ง ระยะเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา จุดสอง สวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอในระหว่างเรียน เป้าหมาย สวัสสวัสดิการปรึกษาด้านการเรียน มีการจัดบริการให้คำปรึกษาแก่รุ่นน้อง เป็นการให้ความช่วยเหลือด้านการสร้างความอบอุ่น มั่นใจจะช่วยรุ่นน้องสามารถตัดสินใจ และเลือกแนวทางการใช้ชีวิตในระหว่างเรียนได้ดี และอย่างถูกต้องเหมาะสม ให้คำปรึกษารุ่นน้องที่มีปัญหาส่วนตัว ด้านการเรียน การให้คำปรึกษาจะช่วยผ่อนคลายในอนาคต ขอบเขตสวัสดิการ หนึ่ง นักศึกษาเฉพาะสายรหัสทีม สิบหก สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สอง สัปดาห์ละสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สอง สัปดาห์ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา และวันที่ เจ็ด กันยา สาม ระยะเวลาการดำเนินงาน ครั้งละครึ่งชั่วโมงต่อครั้ง สองจุดสาม สวัสดิการส่งต่อหนังสือในวิชา จี อี เป้าหมาย สวัสดิการ ส่งต่อหนังสือเพื่อให้รุ่นน้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับหนังสือเรียนเพิ่มมากขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านนี้ไป หรือเอาเอาเงินส่วนที่ซื้อหนังสือเรียนไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอย่างอื่นแทน ขอบเขตสวัสดิการ หนึ่ง นักศึกษาเฉพาะสายรหัสทีม สิบหก สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สอง สัปดาห์หนึ่งครั้ง สอง สัปดาห์ วันที่ ห้า สิงหา ถึง สอง กันยา สาม ระยะเวลาในการดำเนินงานครั้งละครึ่งชั่วโมงต่อครั้ง ส่วนที่ สาม การออกแบบแผนการจัดการสวัสดิการรายชั้นปี สามจุดหนึ่ง สวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคต ครั้งที่ หนึ่ง ให้รุ่นน้องทำแบบทดสอบการค้นหาตัวเองในเรื่องการทำงาน ครั้ง สอง พูดคุยและสอบถามรุ่นน้องด้านการเรียนว่าชอบวิชาอะไร ครั้งที่ สาม สรุปผลการค้นหาตัวเองว่ารุ่นน้องชอบงานประเภทไหน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง นัดหมายวันเวลาน้อง ขั้นตอนที่ สอง เช็คจำนวนรุ่นน้องที่เข้ามาที่เข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตอนที่ สาม ส่งแบบทดสอบให้กับตัวแทนแต่ละหมู่เรียน ขั้นตอนที่ สี่ สรุปผลการทำแบบทดสอบ ขั้นตอนที่ ห้า จบกิจกรรม ส่วนที่ สาม การออกแบบแผนการจัดการสวัสดิการรายชั้นปี สามจุดหนึ่ง สวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคต ครั้งที่ หนึ่ง ให้รุ่นน้องทำแบบทดสอบการค้นหาตัวเองในเรื่องการทำงาน ครั้ง สอง พูดคุยและสอบถามรุ่นน้องด้านการเรียนว่าชอบวิชาอะไร ครั้งที่ สาม สรุปผลการค้นหาตัวเองว่ารุ่นน้องชอบงานประเภทไหน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง นัดหมายวันเวลาน้อง ขั้นตอนที่ สอง เช็คจำนวนรุ่นน้องที่เข้ามาที่เข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตอนที่ สาม ส่งแบบทดสอบให้กับตัวแทนแต่ละหมู่เรียน ขั้นตอนที่ สี่ สรุปผลการทำแบบทดสอบ ขั้นตอนที่ ห้า จบกิจกรรม สามจุดสอง สวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอในระหว่างเรียน ครั้งที่ หนึ่ง นัดรุ่นน้องแต่ละหมู่เรียนโดยจำกัดครั้งละสิบคน ครั้งที่ สอง นัดรุ่นน้องแต่ละหมู่เรียนโดยจำกัดจำนวนครั้งละสิบคน ครั้งที่ สาม นัดรุ่นน้องแต่ละหมู่เรียนโดยจำกัดจำนวนครั้งละสิบคน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง นัดหมายวันเวลาน้อง ขั้นตอนที่ สอง เช็คจำนวนรุ่นน้องที่มาเข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตอนที่ สาม จับกลุ่มเพื่อพูดคุยและให้คำปรึกษารุ่นน้อง ขั้นตอนที่ สี่ สรุปผลการทำกิจกรรม ขั้นตอนที่ ห้า จบกิจกรรม สามจุดสาม สวัสดิการส่งหนังสือเรียนในวิชา จี อี ครั้งที่ หนึ่ง นัดรับหนังสือในช่วงเวลา แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งสำหรับรุ่นน้องที่มีเรียนช่วงเช้า ครั้งที่ สอง นัดรับหนังสือช่วงเวลา บ่ายโมงถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์สำหรับรุ่นน้องที่มีเรียนช่วงบ่าย ครั้งที่ สาม นัดรับหนังสือในช่วงเวลา ที่รุ่นน้องว่างหรือไม่มีเรียนในเวลาที่กล่าวไปข้างต้น ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง นัดหมายวันเวลาน้อง ขั้นตอนที่ สอง เช็คจำนวนรุ่นน้องที่มาเข้าร่วมกิจกรรม ขั้นตอนที่ สาม จับกลุ่มเพื่อรับหนังสือ ขั้นตอนที่ สี่ จบกิจกรรม ส่วนที่ สี่ ผลการดำเนินงานและความพึงพอใจของผู้ใช้สวัสดิการ สี่จุดหนึ่ง สวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคต ได้ดำเนินการในการจัดสวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคตทั้งหมด สาม ครั้ง ผลการดำเนินงานครั้งนี้รุ่นน้องได้มีการตัดสินใจและเลือกที่ฝึกงานได้ง่ายยิ่งขึ้น และค้นหาว่าตัวเองเหมาะกับงานแบบไหน สี่จุดสอง สวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอในระหว่างเรียน ได้ดำเนินการจัดสวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอในระหว่างการเรียนทั้งหมด สาม ครั้ง ผลการดำเนินงานในครั้งนี้รุ่นน้องสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้ และทำให้ผลการเรียนพัฒนาขึ้นจากภาคที่ผ่านมา สี่ ส่วนที่สี่ ผลการดำเนินงานและความพึงพอใจของผู้ใช้สวัสดิการ สี่จุดหนึ่ง สวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคต ได้ดำเนินการในการจัดสวัสดิการแนะแนวทางการเลือกงานในอนาคตทั้งหมด สาม ครั้ง ผลการดำเนินงานครั้งนี้รุ่นน้องได้มีการตัดสินใจและเลือกที่ฝึกงานได้ง่ายยิ่งขึ้น และค้นหาว่าตัวเองเหมาะกับงานแบบไหน สี่จุดสอง สวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอในระหว่างเรียน ได้ดำเนินการจัดสวัสดิการให้คำปรึกษาในด้านการเรียน หรือปัญหาที่พบเจอในระหว่างการเรียนทั้งหมด สาม ครั้ง ผลการดำเนินงานในครั้งนี้รุ่นน้องสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้ และทำให้ผลการเรียนพัฒนาขึ้นจากภาคที่ผ่านมา สี่จุดสาม สวัสดิการส่งหนังสือเรียนในวิชา จี อี ได้ดำเนินการในการจัดสวัสดิการ การส่งหนังสือเรียนในวิชา จี อี ทั้งหมด สาม ครั้ง ผลการดำเนินงานในครั้งนี้ ผลการดำเนินงานในครั้งนี้ รุ่นน้องไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับหนังสือเรียนเพิ่มมากขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านนี้ไป หรือเอาเงินส่วนที่ซื้อหนังสือนั้นไปซื้ออุปกรณ์เรียนอย่างอื่นแทน